หนังสือพิมพ์หน้าหนึ่ง ซอมบี้ระบาดไปทั่วทั้งเมือง ทำให้ประชากรโลกกลายเป็นซอมบี้ซะส่วนใหญ่ โอ้ ดูนั่นสิ โอ้ มีคนหนีซอมบี้อยู่ด้วย โอ้ เขาวิ่งใหญ่เลย นี่ซอมบี้นี่วะ โอ้ ซอมบี้ทั้งเมืองแหว่ <laughs> ซอมบี้สาวนะครับผม เฮ้ย ไม่ยอม นี่ เราต้องลุกขึ้นมาสู้ อ๋อ มีรถสีแดงคันหนึ่ง มีรถคู่ใจของเรานั่นเองนะครับผม โอเค ตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Dead Ahead นะครับผม โอเค เราก็จะมาเล่นกันนะครับ ก็จะมีปืน แล้วก็รถด้วยนะครับ เป็นยังไงต่อล่ะ ทีนี้ เราต้องไปเดินทางกันต่อนะครับ ที่ด่านแรกแล้วกันครับ เรายังใช้รถคู่ใจของเรากับปืนธรรมดาอยู่นะครับ แว่นนะ ไง มียกล้อด้วย ก็เราต้อง <coughs> หาดงซอมบี้ไปให้ได้นะครับ เก็บคะแนนด้วยหรือเปล่า นี่ คอมโบ เฮ้ย ข้างหลัง ข้างหลัง ทำไงวะ ยิงข้างหลังเนี่ย อ๋อ ข้างหลัง โอ้ <laughs> โอ้ เกิดอะไรขึ้น ล่วงเลย หนีไม่ทันนะ <laughs> หนีไม่ทันเมื่อกี้ อ๋อ เราต้องระวังทั้งข้างหน้าข้างหลังเลยครับ ข้างหน้าก็ต้องระวังสิ่งกีดขวางนะครับ โอ้ย โอเค แล้วพยายามหลบรถนะฮะ ซะส่วนใหญ่นะครับผม โอ้ย เร็วมากเลยครับ โอเค เราก็ยิงข้างหลังก็ยิงไปด้วย เฮ้ย ยิงยิงยิง โอ้ย ไม่ไหวแล้ว โอ้ย โดนจับได้ ยิง โอ้ย ดีนะครับ รีโหลดทันครับ โอ้ย ไปครับ ไป ยกล้อใส่หน้ามัน โอเค ยังหนีทันนะครับเนี่ย โอ้โห เกือบไม่ทันนะครับเมื่อกี้ โอ้ย รถ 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 นะ ก็เราต้องหนีซอมบี้นะครับ เพราะว่าซอมบี้เราทั่วเมือง โอ้โห ซอมบี้อะไรวะเนี่ย ยักษ์เหรอเนี่ย โอ้โห หนีเร็วครับ ยกล้อหนีเร็ว ยกล้อหนีไป หนีเร็ว หนีนี่ ปืนมาแล้ว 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 โอ้โห ไม่ตายครับ แป๊บนึงไม่ตาย เราต้องหนีให้ทันครับ ถ้าเรายิงไม่ตาย นี่ 2แม็กไม่ตายครับ อึดมากเลยครับ โอ้โห ยังกระโดดไล่ตามมาอีก ใจเย็น โอ้โห ยอม โอ้ยโอ้ยจะ อะไรวะเนี่ย โอเค ลองไปดู ด่านต่อไปนะครับ ว่าจะเป็นยังไงครับ ก็เป็นเกมแบบว่าหนีซอมบี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะไป มันจะได้หนีได้นานเท่าไหร่หรือเปล่า นะครับ โอเค หนีไปก็ด้วยก็ยิงไปด้วยนะครับ มันก็สนุกดีเหมือนกันนะครับ เกมนี้ โอ้ย นี่ดูดิ เลือดสาดเลยนะครับ โอ้โห แล้วรถก็แรงขึ้นเรื่อยๆ มีโดดด้วย แต่ว่าเราต้องหลบ พวกรถที่จอดอยู่ด้วยนะครับ ไม่งั้น เดี๋ยวเราจะไม่รอดนะครับ หัวจะทิ่มเอานะครับ รถแรงมากเลย ตอนนี้มาเลย โอ้โห เกือบโดนนะครับ รถเยอะนะครับ โอ้ย ตุ๊บตุ๊บ โอ้โห ยักษ์มาที่ตกใจครับ คุมรถไม่อยู่เลยทีเดียว กระโดดทับเราแบนเลย แม่ เจ้ายักษ์นี่ต้องโดนเราปราบนะครับ เราต้องเก็บเงินสะสม ซื้อรถมาขับนะครับ ซื้อปืนมาอัปเกรดนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเล่นไปเรื่อยๆก่อนนะครับ มาดูว่าเราจะซื้ออะไรได้บ้างนะครับ โอเค โอ้ย <laughs> โอ้ย ตายเร็วไป โอเค เอาใหม่ เอาใหม่ ต้องมีสมาธินะครับ โอเค ก็ผมก็ไม่ค่อยสบายนะครับ อาจจะติดๆขัดๆหน่อยนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็ว่าจะไม่ โอ้ย ตายแล้ว โอ้ สมาธิหลุดเลยครับ ว่าจะหยุดแคสสักหน่อยครับ แต่ว่า อดใจไม่ไหวครับ ต้องแคสสักหน่อยครับ โอเค โอ้โห <laughs> ขับรถได้ห่วยแตกมากเลยเนี่ย ใบขับขี่นี่ไม่ปล้นเขามาใช่ไหม โอเค อย่างน้อยเราก็ปลอดภัยครับ ใส่หมวกนะครับ เจ้าซอมบี้ โดนชนตัวขาดเลยนะครับเนี่ย โอ้โห อีดูนะ โอ้โห บวกจังเลยเนี่ยกับรถเนี่ย ไม่รู้เป็นไร ไปไปไป ยกล้อโชว์ไปทีครับ ถ้าเราไม่ยกล้อจะเป็นไงวะ ไหนลองไม่ยกล้อชนนะครับ อ้าว ก็ได้นะครับ แต่ว่าความเร็วจะตกนะครับ โอเค ยกล้อชนความเร็วจะไม่ตกนะครับ โอ้ แถมแรงขึ้นด้วยนะครับเนี่ย แรงขึ้นเรื่อยๆนะครับ ดูครับ ผมว่า โอ้ย มันยากจังวะ เดี๋ยว แต่งปืน เฮ้ย เราไปแต่งปืนได้ปะ แต่งรถหรือแต่งปืนดีอะ อัปเกรดความเร็ว อ๋อ นี่มีความเร็ว แล้วก็ มีรถใหม่ด้วยเนี่ย โอ้สุดยอด นี่คืออะไร โอ้แต่ดูราคาดิ แม่ง 200,000 น่ะ แล้วก็ อ๋อ นี่เป็นแรงค์นะครับ เราต้องผ่านแรงค์มันถึงจะปลด อุ้ย 2,500 ได้อีกรถนึง แล้วปืนนะปืนเราไม่ค่อยได้ใช้หรอกปืน เราจะเก็บตังค์ 2,500 หรือว่าจะเปลี่ยนสี รถอะนะ อันนี้ก็ได้มั้ง 500เองอ๋ออันนี้อัปเกรดเนี่ยไม่ใช่เปลี่ยนสีดิ โอเคเราเก็บตังค์อีกนิดหน่อยเราก็จะได้รถใหม่นะครับ ยกล้อไปต่อนะครับ เราจะเก็บตังค์ไปสู้ซอมบี้โอเคโหยโคตรเร็วเลยนี่อัปเกรดมาเนี่ย ผมว่าเราชนแบบนี้ดีกว่าความเร็วมันจะได้ลดด้วยแม่งเราคุมไม่ค่อยอยู่นะครับ เราไม่ใช่สายแว้นในตำนานนะครับ <laughs> โอเค โอ้ยใจเย็นใจเย็นโอ้โหยังรอดยังรอด เมื่อกี้ฉลับนะครับเอ้ยมาข้างหลังก็ยิงครับ โอ้ย ต้องบิดหนีแล้ว ซอมบี้มันยังตามเราไม่ทันนะครับ เราก็ไม่ต้อง อะไรมากไม่ต้องยกล้อมากครับมาแล้วมันตามมาแล้วยกล้อหนีเลยครับ โอเคมาแล้ว มาข้างหลังก็ยิงได้ครับ ยิงเลยครับ โอเคโอ้ยยกล้อหนีเร็ว เนี่ยเหาะเลยครับ โอ้โหโอ้โหมาแล้วครับของจริงเราต้องหนีให้ไวครับโอ้โหจังหวะนี้โอ้โหมองไม่ทันเลยครับ อะไรวะเนี่ย โอ้ย โอเคยังเหลืออีก2นัดครับ ต้องยกล้อแล้วครับจังหวะนี้ เพราะว่ามันตามมาติดๆเลยครับผม โอ้โห <laughs> คุมรถไม่อยู่ครับ มันโหดร้ายกับเรามากเลยครับ <laughs> ความเร็วนะครับ ตอนนี้ก็มีตังค์ 1,000 แล้วครับเราต้องเก็บสะสมตังค์ไปครับ นี่ครับนะยิงไปให้หมดเลยยิงเพื่ออะไรวะเนี่ย เราต้องเก็บตังค์โดยการฆ่าซอมบี้วะ ใช่ปะไม่รู้นะหรือว่าระยะทาง เราต้องอุ้ยรอดให้ไกลนะฮะ ดูความเร็วด้วยครับ เนี่ยชำนาญชำนาญนะถนนนี้เราคลองนะครับ เนี่ยซอมบี้ก็ตามไม่ทันหรอก ใช่ปะโอ้โหมาแล้วครับตัวพ่อมาเลยครับ อุ้ยอะไรวะมันจะทับด้วยโอ้โห <laughs> กระเด็นเลย นี่ <coughs> รถผมก็เร็วเลยนะครับเนี่ย น้ำตาจะไหลครับนะ <sighs> โอเคตังค์เรายังไม่พอนะครับเราต้องไปแว้นกันต่อนะฮะ ไม่ไหวเลยเหรอเอ้ยใจเย็นครับ ความสามารถในการขับต้องสูงหน่อยครับไม่งั้นไม่รอดครับโอ้ย เมื่อกี้ฉันแลบใช่ไหม เฮ้ยเมื่อกี้มีไฟฟ้าอะไร โอเคเรายังรอดนะฮะ โอ้ยใจเย็นใจเย็นโอ้โหไอ้อ้วน ไม่โหดจังวะ 1,200ละ ตัง ไม่ตาละนิดเดียวเอง นี่ยิงให้หมดเลยพี่อะ นี่นะใครรอดก็ยิงครับ ยกล้อ ไม่ลองชนเยอะๆดีกว่า ชนเยอะๆดูนะครับ แล้วก็ถ้าตายเร็วไม่รู้จะได้เยอะเปล่านะ ยกล้อไปนะครับ ยกล้อเพิ่มความแรงนั่นเองนะครับผม ปาดหน้าไปทีครับ หัวหลุดเลย ซอมบี้นะฮะ ใส่หมวกกันน็อกด้วยนะครับ ยกล้อปาดหัวไปเลยครับ แม่มีกาด้วยครับ ก็เป็นเส้นทางที่เปี่ยวและน่ากลัวมากครับ ซอมบี้ครับ ซอมบี้เยอะนะครับ แล้วก็มีการอกินเนื้อเราตอนตายอยู่นะครับ แหน่มาตอมนะฮะ อุ้ย ได้กล่องอะไรวะ อุ้ย ได้กล่องยิงไม่จำกัดหรือเปล่า แจ๋วมากเลยครับ โอ้โห อย่างนี้ ยิงมันเลยครับผม โอ้โห อ้าว หมดแล้ว โอ้โห มีจำกัดนะครับ โอเค เราบิดเลยแล้วกัน โอ้ย บิดแค่นี้พอแล้ว พอแล้ว เร็วไป เดี๋ยวหัวทิ่มอีกครับ เร็วเกิน โอเค อยู่ที่ระดับความแรงเท่านี้ก่อนนะครับ เราก็เก็บสะสมเงินไปก่อนนะครับ เราจะเก็บซื้อรถ ลองซื้อรถใหม่ดูนะครับ โอเค โอ้ย โอ้โห ไปยกล้อ ก็มาดูกันว่าตอนนี้ได้เท่าไหร่ครับ แรง2เหรอ กูด แรง3อะไรวะ โอ้ย 2,000 แล้ว โอ้ย รถ 4,000 เลยวะ เดี๋ยว ไว้ที่หลัง ไว้ที่หลัง มันมีรถ 2,000 อยู่นี่ ดูก่อน รถ 2,000 อันนี้ครับ 2,500 ครับ ได้แล้วด้วย 4,000 ไว้ที่หลังครับ 2,500 ก่อนเนี่ย โอเค ความแรงอาจจะไม่เท่าไหร่นะครับ แต่ว่า อาจจะรอดได้นะครับ ล้อใหญ่ครับ ล้อ อ้อ ไงอ่ะ เฟี้ยวมากเลยอ่ะ อ้อ สุดยอดเลยนะครับ โคตรเฟี้ยวเลยฮะ บ้า ดูเสียงแน่นด้วยครับ เงา นอน โอ้โห ปาดอย่างง่ายดาย มาดูว่าเราจะรอดได้นานกว่าเดิมหรือไม่นะครับ รถคันใหม่ของเรานะครับผม โอเค โอ้ พูดไม่ทันขาดคำ โอ้ กิ้ง กิ้ง อ้าว โห ดู <laughs> ซอมบี้ ซอมบี้มองตานี่แบบ ตกใจอ่ะ ซอมบี้ตกใจอ่ะ เมื่อกี้ <laughs> ซอมบี้มอง โอ้โห โอเค เอาใหม่ เอาใหม่ ต้องตายครับ พรุ่งนี้ รถใหม่ครับ เอารถใหม่มาลองครับ ตายเร็วกว่าเดิมอีกแล้ว อันเนี่ย ซอมบี้ยังอ้วกเลยครับ ไปครับ บิดกันต่อนะครับ รถใหม่เราต้องโชว์ความสามารถสักหน่อยครับ รู้สึกว่าปืนเรายังไม่ค่อยจะจำเป็นต้องใช้นะครับ เพราะว่าซอมบี้ยังไม่โหดสักเท่าไหร่นะครับ เราแค่ขี่ถนนไอ้นี้ให้รอดนะครับ ให้ได้ก่อนนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างโหดนะครับ ถนนมัน ขี่ยากนะครับ สำหรับผมนะครับ เกมแนวนี้ไม่ค่อยได้เล่นเหมือนกันนะครับ การขับรถนะครับ เราต้องหัดควบคุมไปก่อนนะครับ ยก โอ้ เนี่ยมัวแต่พูดเนี่ยครับยกล้อหนีไม่ทันโอ้โหดูครับ โดนกินนะครับ โดนเขาลุมกินทั้งนั้นน่ะแม่มันไม่มีด่านอื่นให้เราเล่นเลยหรือไงเนี่ย โอเค ด่านนี้เราก็ยังไม่รอดนะครับโอเคครับ ไม่รู้ว่ามีด่านอื่นหรือเปล่านะครับ แต่ว่า น่าจะเก็บ การรอดนะครับเนี่ยมีวินาทีนะครับ ว่าเราอยู่รอดได้นานเท่าไหร่นะครับ โอเค แม่ แม่แม่ยกล้อหนีเร็ว ตามมาขนาดนี้ครับไม่ยกไม่ได้ครับ แม่มีกระสุนโอ้โหมาเยอะครับ โอ้โห ลูกพี่ลูกพ่อมันมาพ่อมา วิ่งครับวิ่ง ต้องยกล้อแล้วครับ ตอนแรกไม่ยกครับ เนื่องจากเราคุมรถไม่อยู่ครับดูครับพอยกแล้วความเร็วจะเป็นอย่างนี้ครับ ตัวใหญ่มาต้องยกแล้วครับ ไม่งั้นผมก็โดนตัวใหญ่กระทืบแทนที่จะชนเนี่ยครับ โดนตัวใหญ่กระทืบแบบนี้นะ โอ้โหโดนอีกแล้วนะโอ้ย ไม่ไหวเลย อ่ะ โอเค ก็ไปดูของแต่งดีกว่านะครับ ปืน 2,000 นะฮะโอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับก็ใครสนใจจะเล่นก็ ลองไปเล่นกันได้นะครับมันจะมีด่านอื่นด้วยนะครับแต่ว่า ต้องปลดล็อกแรงก่อนนะครับผมแรง3เองนะครับต้องเล่นอันแรกนะครับ ให้ไปแรง5ก่อนนะครับถึงจะเปลี่ยนด่านนะครับ โอเคก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันด้วยนะครับ คลิปนี้แค้นไม่ดียังไงก็ขออภัยด้วยนะครับเสียงอาจจะเปลี่ยนไปบ้างนะครับเนื่องจากผมไม่สบายนะครับผม ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันด้วยนะครับ บ๊ายบายครับผม